เป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ
กับพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง ให้ ในพิธีเปิดโครงการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง
สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสาขาพรรคการเมือง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคน
วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จำนวนเกี่ยวกับพรรคการเมือง และการเลือกตั้ง สื่อสารมวลชน นักเรียนภาคต่อไป ขออนุญาต กรรมการสาขาพรรคการเมือง
ไม่พูดไม่ได้ครับ ถ้าไม่พูดปุ๊บพวกเราจะเห็นดาวคนละดวงกันครับ พอเห็นดาวคนละดวงเป็นภาพรวมและไม่ได้พูดถึงยุคสมัยไหนนะครับ พูดถึงประเทศไทยโดยรวมๆที่ผ่านมา บอกอาจารย์หน่อยครับว่าปัญหาการเมืองไทยมีอะไรบ้างท่านเชื่อไหมครับผมใช้เวลาประมาณ 30 นาทีครับ ผมได้รัฐมนตรีครับ แต่เอาแล้วมาเป็นสสทำไมเพราะเงื่อนไขการเป็นรัฐมนตรีมันต้องเป็นสสหลายๆสมัยครับ
หลังจากพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านดร.สมศรีท่านจะได้บรรยายวิถีบ้านเมืองของเรา ของนครนายกให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับ ก็ใครขอตัวแทนคนนะ ดีเจนะครับคุณกัญชัยนะครับ